สวัสดีครับสวัสดีครับ ห้าธันวาพวกเราก็มาแจกข้าวและน้ำครับ มีจิตอาสาชาวต่างชาติมาร่วมแจกข้าวและน้ำดื่มด้วยนะครับ
ไอติมจะหมดแล้วนะจ๊ะ ไอติมหมดแล้วนะจ๊ะ เหลือยี่สิบถ้วย
เราไม่แบ่งเชื้อชาติและชนชั้นครับ ทำความดีเพื่อพ่อหลวงของแผ่นดินครับ แจกข้าวและน้ำดื่มฟรีครับ
เอาช่วยหนึ่งด้วยนะ
ชาวต่างชาติมาร่วมแจกข้าวและน้ำดื่มครับ จุดสอนอพระราชวังครับห้าธันวา ทำความดีเพื่อพ่อหลวงของแผ่นดินครับ ไม่แบ่งชนชั้นและวรรณะ ชาวต่างชาติหรือเชื้อชาติใดก็ร่วมกันใจทำความดีได้ น้ำดื่มฟรีครับพี่น้ำดื่มฟรีครับ ขึ้นมาทานข้าวก่อนครับทานข้าวทานไอติมทานน้ำข้างบนก่อนทานข้าวทานน้ำบนก่อนค่ะ